ทุกวันนี้ซิมเทพยังมีอยู่ไหม และโปรเน็ตค่ายไหนคุ้มที่สุด ไม่อัปเดตมานานนะครับผมกับโปรบ้าเลือดที่ตอนนี้ไม่น่ามีแล้ว คงเหลือแค่ซิมเทพ ซื้อครั้งเดียวจบใช้ได้ยาวตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาอัปเดตราคาซิมเทพในช่วงปลายปี 2025 กันนะครับว่ายังมีซื้ออยู่ไหมแต่ละค่ายเริ่มต้นเท่าไหร่ เริ่มจากซิมที่ถูกที่สุดเลยนะครับ ค่าย dtac ซิมเทพ Turbo X 100 ความเร็วเน็ต 100 เมกะบิต per sec รายเดือนจำกัด 60 กิกะไบต์โทรในเครือข่าย True แล้วก็ dtac ฟรีไม่จำกัด ถ้าเกิดข้ามเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือน ราคา 1,840 บาท ถ้าเกิดได้โค้ดส่วนลด 10%ก็เหลือประมาณ 1,656 บาท เฉลี่ยหารแล้ว 12 เดือน ตกเดือนละ 138 บาทเท่านั้น ถัดมาเป็นซิมเทพ Infinity X100 นะครับ ความเร็ว 6 เมกะบิต per sec จำกัด Data ที่ 100 กิกะไบต์โทรในเครือข่าย True dtac ฟรี โทรข้ามเครือข่ายก็จำกัด 60 นาที ราคาเดียวกันครับ 1,840 ลด 10%ก็จะมา 1,656 เฉลี่ยแล้วเดือนละ 138 บาท ต่อด้วยซิมเทพ dtac 15 X 100 อันนี้เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิต per sec นะครับ จำกัด Data ที่ 100 กิกะไบต์เงื่อนไขงานโทรเหมือนกัน ราคา 2,090 บาท ลด 10%เหลือ 1,881 หาร 12 เดือน เฉลี่ยเดือนละ 156.75 บาท ปิดท้ายด้วยซิมเทพ dtac 20 X 100 ความเร็ว Data 20 เมกะบิต per sec จำกัดที่ 100 กิกะไบต์ครับ การโทรเหมือนกัน ราคา 2,190 บาท ลด 10%เหลือประมาณ 1,971 เฉลี่ยออกมาแล้วเดือนละ 164.25 บาท มาต่อที่ซิมเทพจากค่าย True กันบ้าง ทุกซิมของ True มีเงื่อนไขการโทรแบบเดียวกันนะครับ ก็คือโทรฟรีระหว่าง True dtac ครั้งละ 15 นาที โทรข้ามเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือน ถ้าเกิดเกินนาทีละ 1 บาท เริ่มจากตัวที่ถูกที่สุดนะครับซิมเทพ Fast 60 ความเร็ว 1 กิกะบิตนะครับ แล้วก็จำกัด Data ที่ 60 กิกะไบต์ราคา 2,049 บาท ลด 10%เหลือ 1,844 เฉลี่ยออกมาแล้วเดือนละ 153.66 บาท และก็จะเป็นซิมเทพ True 6 เมกะบิต ความเร็วนะครับ 6 เมกะบิต per sec จำกัด Data ที่ 100 กิกะไบต์นะครับ ราคา 2,049 บาทเหมือนกัน ลด 10%เหลือ 1,844 เฉลี่ยออกมาเดือนละ 153.66 บาท ขยับขึ้นมาจะเป็นซิมเทพฟ้า 70 นะครับ ตัวนี้ความเร็วสูงสุด 1 กิกะบิตนะครับ โดยมี Data จำกัดที่ 70 กิกะไบต์ ราคา 2,149 บาท ลด 10%เหลือ 1,934 เฉลี่ยเดือนละ 161.16 บาท แล้วก็จะมีซิมเทพทอตัวใหม่ ความเร็วเน็ต 15 เมกะบิต จำกัด Data ที่ 100 กิกะไบต์ ราคา 2,199 นะครับ ลด 10%เหลือประมาณ 1,979 เฉลี่ยออกมาแล้วตกเดือนละ 164.91 บาท มีซิมเทพ True นะครับ 20 เมกะบิต ความเร็วก็ 20 เมกะบิตเนี่ยแหละครับ จำกัด Data ที่ 100 กิกะไบต์ ราคา 2,299 ลด 10%เหลือ 2,069 เฉลี่ยเดือนละ 172.41 บาท ตามมาด้วยซิมเทพ Max Speed 100 นะครับ ตัวนี้ความเร็ว 1 กิกะบิต แล้วก็จำกัด Data ที่ 100 กิกะไบต์ ราคา 2,749 ลด 10%เหลือ 2,474 หารเฉลี่ยออกมาเดือนละ 206.16 บาท แล้วก็ยังมีซิมที่เป็นแพ็กเกจเก่าหลงเหลือก็คือไม่จำกัด Data นะครับ นั่นก็คือซิมเทพ True 6 เมกได้ความเร็วนะครับของเน็ต 6 เมกะบิต ไม่จำกัด Data ใช้งาน แต่ราคาดีดขึ้นมาเป็น 3,399 บาทครับลบ 10% แล้วเหลือ 3,059 หารเฉลี่ยออกมาตกเดือนหนึ่ง 254.91 บาท ถือว่าสูงเอาการอยู่ เช่นเดียวกับซิมเทพทอตัวเก่านะครับ 15 เมกะบิต ไม่จำกัด Data อันนี้ราคาขึ้นมาเป็น 3,999 ลบ 10% เหลือ 3,599 เฉลี่ยเดือนหนึ่ง 299.91 บาทโอ้เกือบ 300 เลยนะ มาต่อที่ AIS นะครับ อันนี้เรียกว่าซิมมาราธอนครับ โดยทุกซิมมีเงื่อนไขการโทรที่นาทีแรก 1 บาท นาทีต่อไปคิดทุกๆ 30 วินาทีละ 50 สตางค์ เริ่มจากตัวซิมมาราธอนแม็กแบบ 3 เดือน จำกัดเน็ตที่ 15 เมกะบิตนะครับ แล้วก็ Data 50 กิกะไบต์ต่อเดือน ราคา 590 บาท หารออกมาแล้วตก 196.66 บาท ถ้าเป็นตัวซิมมาราธอนแม็กซ์6เดือนนะครับ ความเร็วเน็ต 15 เมกะบิตเหมือนกัน จำกัด Data 50 กิกะไบต์ ราคา 1,150 ครับ หารเฉลี่ยออกมาแล้วประหยัดลงเล็กน้อยอยู่ที่ 191.66 บาท และถ้าเป็นมาราธอนแม็กซ์แบบ 12 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็เน็ต 15 เมกะบิต จำกัด Data 50 กิกะไบต์ต่อเดือนนะครับ ราคา 2,200 บาท หารออกมาแล้วอยู่ที่ 183.33 บาท แล้วก็จะมีตัวมาราธอนแม็กซ์ 12 เดือนแบบเพิ่ม Data นะครับ ก็คือได้ความเร็ว 15 เมกะบิตนี่แหละ แต่เพิ่มจำนวน Data แต่เดือนเป็น 100 กิกะไบต์ อันนี้ราคา 2,750 บาท หารออกมาแล้วตกเดือนละ 229.16 บาท อัปเดตเงื่อนไขซิมเทพครับก่อนจะซื้อกันไปใช้งาน ตอนนี้นะครับบรรดาซิมเทพทั้งหลายเนี่ยสามารถใช้งาน 5G ได้แล้ว ไม่ได้ล็อกแต่คลื่น 4G เหมือนสมัยก่อน โดยซิมเทพจาก True แล้วก็ dtac ถ้าเกิดว่าใช้เกิน Data ในแต่ละเดือนนะครับ จะติด FUP 128 กิโลบิต per sec ทันที ส่วนซิมมาราธอนจาก AIS นะครับ ถ้าเกิดมีการใช้เกิน Data แต่ละเดือนเนี่ยจะถูกคิดเป็นค่าบริการส่วนเกินทันที แต่นี้ก็สามารถสมัครหรือว่าซื้อโปรเพิ่มได้ ส่วนซิมเทพจาก MT นะครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วแล้วก็หายากมากๆ และบรรดาซิมเทพทั้งหมดนะครับ พอซื้อไปใช้งานแล้ว ถ้าเกิดไม่อยากใช้งานต่อก็สามารถทิ้งซิมทิ้งเบอร์ได้เลย ยกเว้นว่าถ้าเกิดคุณได้ SMS มาเสนอโปรโมชั่นที่ใกล้เคียงของเดิม หรือมีค่าบริการถูกกว่าซื้อซิมใหม่ แล้วใครควรจะซื้อซิมเทพไปใช้งานนะครับ อย่างแรกคือเป็นคนที่ต้องการใช้เน็ตนะครับ อย่างต่อเนื่องทุกวัน แล้วก็อยากประหยัดเรื่องของค่าบริการรายเดือน แต่ที่แน่ก็ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าก่อนนะครับ หลักพันสองพัน ซึ่งถ้าสามารถจ่ายเงินล่วงหน้าได้ซิมเทพยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ ถ้าลองเช็คจากโปรโมชั่นแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าตัวของ Fast 70 จาก True เนี่ยจะคุ้มที่สุด เพราะว่าได้ความเร็วเน็ตสูงสุดคือ1กิกะบิตแล้วก็มี Data ให้70กิกะไบต์ถ้าเกิดมีช่วงเวลาไปข้างนอก กลับมาบ้านใช้ Wi-Fi ตัวเนี้ยราคาเฉลี่ย 161 บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครเน้นใช้งานโทรศัพท์โทรเข้าออกเยอะๆนะครับ อันนี้ผมว่าไม่ต้องซื้อซิมเทพหรอก ไปซื้อพวกแพ็กเกจการโทรเนี่ยคุ้มกว่า อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้รู้ไว้ก็คือซิมเทพไม่มีส่วนลดพิเศษอะไรเลยนะครับ พวกสิทธิพิเศษส่วนลดที่จอดรถเวลาไปตามห้างนะครับ เรียกว่าตรงนี้ยังไงรายเดือนก็ดีกว่า ส่วนใครคิดว่าซิมเทพได้เลนพิเศษในการเล่นเน็ตมีความเร็วสูงอันนี้คือไม่จริงเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ test กันอยู่บนรถไฟฟ้าเนี่ยกับเพื่อนที่ใช้ซิมเทพอยู่ก็ปรากฏว่าซิมรายเดือนน่ะวิ่งผ่านฉลุยแต่ซิมเทพนั้นดูเหมือนว่าจะมีคอขวดอยู่เหมือนกันและนี่คือรายชื่อซิมเทพในช่วงปลายปี 2025 ครับที่อัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันใครสนใจรุ่นไหนพร้อมจ่ายอันไหนก็สามารถไปกดในตะกร้ากันได้นะครับวันนี้ผมพัดกับทีมดรอยแซนลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ